สวัสดีครับพี่ๆอาจารย์ทุกท่าน คลิปนี้ผมก็มีลูกอมชานหมากนะครับ เป็นลูกอมชานหมาก น่าจะเป็นของหลวงปู่ทองวัดราชโยธา หรือเปล่านะครับ นี่ เพราะว่าลูกอมของหลวงปู่ทองวัดราชโยธา ของท่านก็มีด้วยกันอยู่ประมาณ2แบบนะครับ ที่เล่นหาเป็นมาตรฐานนะครับ คือชานหมากล้วนและชานหมากผสมปูนฉาบนะครับ ปูนที่ว่านี้ก็ทำจากขี้เลื่อย ฟางข้าวแห้ง ดินและน้ำอ้อย ผสมแล้วนำไปฉาบ ที่ฝากุฏิที่ทำด้วยไม้ไผ่ขัดร่องนะครับ หลวงปู่ทอง ท่านก็เลยพูดขึ้นว่าดี จะได้คงทนดี ลูกศิษย์ลูกหาก็ถือเคล็ดนี้ ก็เลยขูดเอาผงมาผสมกับชานหมากของท่าน ปั้นเป็นลูกอมนะครับ ผมก็เลยคิดว่าลูกอมลูกนี้ก็น่าจะเป็นของหลวงปู่ทองวัดราชโยธานะครับ นี่เป็นชานหมากล้วนๆนะครับ ก็ผมพิจารณาจากความเก่านะครับ นี่ครับ ผมดูจากความเก่า ฝากพี่ๆอาจารย์กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนี่ครับ พี่ๆอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ ด้านล่างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ก็เก่านะครับ ดูแล้วก็เก่า ก็แล้วแต่ความศรัทธาแต่ละท่านนะครับ เล่นหากันยังไงก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ นี่ครับ เป็นลูกอมชานหมากนะครับ ก็ท่านมรณภาพก็ปีประมาณ 2480 ครับ ก็ประมาณนี้ ก็ยัง เก่าไม่ลึกนะครับ แต่ ดูจากความเก่าแล้วก็ เก่านะครับ ขอบคุณนะครับพี่ๆอาจารย์ที่ติดตามรับชม ก็ดูกัน เพลินๆนะครับ ชิวๆนะครับสบายๆ เก๊แท้ยังไงก็อยู่ที่ ความศรัทธานะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ